เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับตอนนี้นะฮะ มีกล้องหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนกล้องหน้าติดบริเวณนี้ นะครับตัวนี้เชื่อมระบบกล้องถอยด้วยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัดเข้าสู่กล้องถอยแบบนี้ นะฮะ โอเคครับ โอเคครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับอยากติดตั้ง กล้องบันทึกเหตุการณ์แบบนี้ฮะติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 099-194-4289 ติดต่อคุณเดชได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling.
ลูกค้ารถ HONDA JAZZ นะครับมาดำเนินการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับหรือเชื่อมไปกล้องถอยด้วยนะฮะจะเป็นกล้องชุดนี้นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวทำการติดตัวกล้องนะครับ จะให้ทีมช่างดำเนินการได้เลยครับ